นอนอ่านหนังสือ ปรัชญาฝ่ายโยคะ เรียบเรียงโดย สวามี สัตยานันทปุรี อันนี้นอนอ่านโดยยกเท้าขึ้นสูง คือเหมือนนอนพักร่างกาย แล้วก็รักษาร่างกายไปด้วย โดยการยกเท้าให้สูงกว่าลำตัว นี่ปตัญชลีโยคสูตร ปฐมบาท กล่าวด้วยสมาธิโอม กล่าวด้วยสมาธิโอม สูตร อัฏฐโยคานุสาสนัม บทที่หนึ่งนะ คำแปล บัดนี้เริ่มอนุศาสตร์แห่งโยคะ คำอธิบาย ตามหลักแห่งภาษาสันสกฤต คำว่าอัฏฐะมีความหมายอยู่สามประการคือ หนึ่ง หมายถึงสวัสดิมงคล สอง หมายถึงลำดับกาล สาม หมายถึงการเริ่มต้นแห่งเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ความจริงตามรูปศัพท์มิได้บ่งถึงสวัสดิมงคลโดยตรง แต่เนื่องจากมีคาถาอยู่บทหนึ่งกล่าวว่า คำว่าโอม และอัฏฐะได้ปรากฏขึ้นจากสุรเสียงของพระพรหมเป็นครั้งแรก อัฏฐะจึงได้พลอยกลายเป็นคำที่แสดงถึงสวัสดิมงคลไปด้วย มติความเห็นดังกล่าวนี้ เห็นว่าเป็นเพียงนิกายทิฏฐิเท่านั้น เราจึงไม่ควรแปลคำนี้ว่าเป็นคำที่แสดงถึงสวัสดิมงคล มิหนำเรายังไปมีหลักฐานไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะชี้ให้เห็นว่าท่านปตัญชลีลงเนื้อเห็นความเห็นดังนี้ไม่ อนึ่ง ถ้าจะแปลเป็นลำดับกาล ก็ไม่ถูกต้องอีก ทั้งนี้เพราะเหตุที่เรายังขาดหลักฐานที่จะส่อให้เห็นว่าอนุศาสตร์แห่งโยคะ อันจะบรรยายต่อไปนี้ มีลำดับเป็นอย่างไรบ้าง ขยับร่างกาย เปลี่ยนท่าเวลาอ่านต่อ ถ้าเมื่อยก็พลิกลำตัวได้ อีกอย่างหนึ่งบรรดาสูตรซึ่งมีอยู่ในโยคสูตรนี้ท่านปตัญชลีได้รวบรวมร้อยกรองขึ้นโดยการเฟ้นเลือกหลักฐานมาจากบรรดาบูรพมติฝ่ายโยคะ เท่าที่ท่านสามารถค้นคว้าหาได้ทั้งสิ้น เหตุนั้นคัมภีร์เหล่านี้จึงนับว่ามีการเริ่มต้นอยู่ในตัว โดยมิได้บ่งถึงลำดับแต่อย่างใดอย่างหนึ่งเลย เมื่อเป็นดังนี้ก็มีความหมายอนุอยู่ในตัวว่าอัฏฐะในที่นี้บ่งถึงการเริ่มต้นแห่งคัมภีร์แน่ โดยไม่น่าจะมีแง่ใดแง่หนึ่งที่จะชวนให้เราสงสัยอีก คำว่าอนุศาสน์ หมายถึง บทบัญญัติ อันที่จริงคำว่าศาสตร์ก็หมายถึงบทบัญญัติด้วย ฉะนั้นปัญหาจึงเกิดขึ้นมีขึ้นว่า ก็เหตุไฉนท่านจึงใช้ อนุศาสน์เล่า เมื่อคำว่าศาสตร์ก็มีอรรถรสเพียงพอที่จะบ่งถึงบทบัญญัติได้แล้ว ปัญหานี้เราสามารถตอบได้ว่าในที่นี้คำว่าอนุหมายถึง สืบเนื่องลงมา ฉะนั้นอนุศาสน์จึงหมายถึงบทบัญญัติซึ่งได้สืบเนื่องลงมา นั่นก็คือเป็นพยานให้เห็นว่าบทบัญญัติแห่งโยคะ ซึ่งท่านปตัญชลีจะได้แนะนำต่อไปนี้ นับว่าเป็นบทบัญญัติที่ได้สืบเนื่องลงมาแต่โบราณกาล หาใช่เป็นการบัญญัติขึ้นใหม่ของท่านเองไม่ ท่านได้ดำเนินการในฐานะที่เป็นผู้รวบรวมร้อยกรองบรรดามติฝ่ายโยคะที่แล้วๆมาให้มีระเบียบเรียบร้อยดีขึ้นเท่านั้น บัดนี้จะกล่าวถึงความหมายของคำว่าโยคะ เนื่องจากหนังสือเล่มนี้กล่าวด้วยบทบัญญัติฝ่ายโยคะ เหตุนั้นความสำคัญของหนังสือเล่มนี้จึงอยู่ที่ความหมายของคำว่าโยคะเป็นพื้นฐาน อนึ่ง ในการหาความเข้าใจต่อไป เราก็ต้องอาศัยความหมายของคำนี้นี่แหละเป็นมาตรฐานแห่งการพิจารณาพิเคราะห์ พินิจพิเคราะห์ด้วย คำว่าโยคะ เราหาพบในครั้งแรกในคัมภีร์พระเวทในที่นั้น คำนี้มีความหมายบ่งถึงการผูกติดกับแอก คือวงเล็บการเทียมแอก การประกอบ การติดต่อ อันที่จริงความหมายเดิมหมายถึงการเทียมแอก การเทียมรถ โดยเฉพาะบรรดาประโยคเหล่าเท่าที่เราหาพบในคัมภีร์ฤคเวท ย่อมยืนยันให้เห็นว่าคำนี้ได้ใช้ในการเทียมม้าโคกระบือ และอื่นๆ กับแอกหรือรถในกาลต่อมากระแสความนี้ก็ได้เพ่งเล็งไปถึงการผูกติดทุกๆประการ ดังนั้นจึงได้ถือเอาความหมายคือการประกอบการติดต่อเป็นต้น มาในยุคอุปนิษัทท่านได้เปรียบบรรดากัมมินทรีย์ทั้งหลายเสมือนอย่างม้า และร่างกายเสมือนอย่างรถ เราสามารถบังคับม้าเมื่อเทียมรถแล้วด้วยบังเหียนได้ฉันใด บรรดากรรมอินทรีย์ก็ฉันนั้น เมื่อถูกผูกมิตรบรรดาอินทรีย์ทั้งหลายด้วยจิต เพื่อจะแสดงอรรถรสดังกล่าวมานี้ ท่านหมายความหมายว่าการเทียมรถหรือผูกมัด แต่ว่าข้อสำคัญซึ่งได้เกิดขึ้นในการใช้อุปมาเช่นนี้นั้น ก็คือคำว่าโยคะ ได้เพ่งเล็งไปถึงเรื่องจิตเสียแล้ว ต่อมาการค้นคว้าเรื่องจิตหรือโลกุตตรธรรมได้เจริญขึ้นเพียงใด ความหมายใหม่และลึกซึ้งก็ได้แทรกแซงเพิ่มขึ้น และความหมายเก่าก็ได้ค่อยๆดับหายไปเพียงนั้น โดยลำดับกาล ถึงกับทำให้นักไวยากรณ์จำเป็นต้องแยกธาตุแห่งคำว่าโยคะออกเป็นสองธาตุ